สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Smart Watch จากยี่ห้อ IMILAB กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Smart Watch 2 เรือนนี้นะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ทางแบรนด์ IMILAB เนี่ยส่งมาให้ผมลองใช้งาน แล้วก็ลองรีวิวได้เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งในการรีวิวนี้นะฮะผมก็มีการเอาไปทดลองใส่แบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะ เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เพื่อที่จะดูว่าในการใช้งานจริงเนี่ยนาฬิกา 2 เรือนนี้มันจะแบบ work ขนาดไหนนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยผมจะใช้เรือนผู้ชายเป็นหลักนะฮะ เพราะว่าด้านขวาเนี่ยมันก็เป็นเรือนผู้หญิงนะครับ จริงๆมันก็จะไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะฮะ มันจะมีdetail ยิบย่อยเนี่ยต่างกันไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ โดยที่ความน่าสนใจที่สุดของ 2 เรือนนี้เลยนะฮะ แน่นอนว่าน่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาสมาร์ท Watch ที่ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะฮะ เรียกว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วแหละเท่าที่ผมเคยรีวิวมานะฮะ แต่ว่าคุณภาพแล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยถือว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาขอวางตัวเรือนของผู้หญิงไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมาให้ดูทีหลังนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มคุยกันเรื่องนาฬิกาของเรือนผู้ชายกันเลยดีกว่านะฮะ แบรนด์ IMILAB เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะครับ เพราะว่าเราอาจจะคุ้นเคยกับการที่เราจะเห็นพวกกล้องวงจรปิดนะฮะ พวกอุปกรณ์ IT ต่างๆเนี่ยตีตราแบรนด์นี้อยู่นะครับ ซึ่งแบรนด์นี้มันก็เป็นแบรนด์เดียวกันนี่แหละนะครับกับคนที่ผลิตกล้องวงจรปิดนั่นเองนะฮะ โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย IMILAB เนี่ยมันเป็นหนึ่งในแบรนด์ในเครือ Xiaomi Ecosystem นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยที่บ้านก็ใช้กล้องของ IMILAB กับกล้องของMi เนี่ยปนๆกันไปผสมกันอยู่หลายรุ่นมากๆนะฮะ ก็สามารถพูดได้แหละว่ามันเป็นกล้องที่แบบคุณภาพดีจริงนะ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับราคาเนี่ย ซึ่งผมเชื่อได้เลยนะฮะว่าคนที่ดูรีวิวนี้อยู่นะ มีแบบไม่น้อยเลยนะที่ที่บ้านเนี่ยมีกล้องของ IMILAB อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งรอบนี้เขาก็มีการผันตัวเองเนี่ยมาขยายลายนะฮะทำพวกสินค้าต่างๆ นานาเนี่ยซึ่ง Smart Watch เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่เขาเพิ่งทำออกมาได้ไม่นานมากนะฮะ โดยที่คนที่เคยใช้กล้องของ IMILAB เนี่ยจะรู้เลยนะว่าเรื่องคุณภาพวัสดุตัวพลาสติกตัวชิ้นงานเนี่ยคือทำออกมาดีเกินราคาแบบมาก ๆอยู่แล้วนะครับ พอมาเป็นนาฬิกาเนี่ยแน่นอนว่ามีอะไรให้พูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากตัวฟังก์ชันต่างๆก่อนเลยนะครับ เพราะว่าแน่นอน Smart Watch นะฮะ มันก็ต้องมากับฟังก์ชันที่มันมีความ smart ใช่ไหมครับ ซึ่งผมจะขอพูดถึงในมุมของคนที่แบบไม่ได้ใช้ Smart Watch แบบเป็นจริงเป็นจังเอาไปวิ่งแบบออกกำลังกายเอาแบบเต็ม max อะไรแบบนั้นนะฮะ ก็จะพูดในมุมของการใช้งานจริงในมุมของคนที่แบบใส่นาฬิกาปกติอะซะมากกว่านะครับ ซึ่งปกติแล้วนะฮะถ้าเกิดผมจะต้องซื้อ Smart Watch สักอันหนึ่งเนี่ย โดยที่ไม่ได้เอาไปใช้งานแบบ hardcore มากเนี่ย ฟังก์ชันหลักๆที่ผมจะต้องการนะฮะก็คือฟังก์ชันตระกูลแจ้งเตือนนะครับ เวลาเรามีแบบ notification หรือว่ามีสายเรียกเข้ามาจากมือถือใช่ไหมฮะ อย่างแรกเลยก็คือต้องการให้แบบมันเตือนเราได้อะว่ามีสายเข้าเข้ามานะครับ ซึ่งเรือนนี้เรื่องฟังก์ชัน notification เนี่ยทำได้ดีนะฮะ ก็คือสามารถลิงก์กับแอปเนี่ยแทบจะทุกแอปบนมือถือได้เลยนะที่มันมี noti นะครับ อย่างเช่นพวก Line พวก Message พวกสายเรียกเข้าต่างๆเนี่ยก็สามารถแจ้งเตือนได้นะครับ ในการดู noti เนี่ยเราสามารถปัดจากล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ มันก็จะมีให้เห็นเลยนะฮะว่าโอเคนะครับ มีการแจ้งเตือนของ Line ของแอปต่างๆ IG อะไรแบบนี้มีหมดเลยนะฮะ ที่สำคัญมากๆเลยนะของเรือนนี้นะ แล้วก็เป็นจุดเด่นแบบมากๆเลยอ่ะ คือมันสามารถอ่านไทยได้นะครับ คือต้องบอกว่านาฬิกา Smart Watch หลายๆแบรนด์นะฮะที่มันราคา 4-5 พันเนี่ยหลายๆเรือนยังอ่าน noti ไทยไม่ได้เลยนะ อันเนี้ยราคาแบบพันต้นๆน่ะอ่านไทยได้ อันนี้ผมแบบไม่ขออะไรมากแล้วนะครับ อันนี้คือดีมากจริงๆนะฮะผมเชื่อได้เลยว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยกำลังตามหานาฬิกาที่ราคาแบบย่อมเยาอ่ะแล้วก็อ่านไทยได้เมนูไทยอะไรแบบนี้ซึ่งเรือนนี้แค่เรื่องนี้ก็กินขาดแล้วนะฮะผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วล่ะแต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับถ้าเกิดเราไปดูที่เมนูนะครับก็ปัดซ้ายมาแบบนี้นะฮะมันก็จะเห็นนะครับว่ามันมีระบบ training ออกกำลังกายนะครับหรือว่า status ต่างๆของร่างกายเราก็ดูได้นะครับถ้าเกิดจะย้อนกลับไปเนี่ยก็ปัดจากซ้ายมาขวาแบบนี้นะฮะวัด heart rate ได้นะครับแล้วก็วัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ซึ่งการวัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันจะใช้ระบบที่มีการส่งเซ็นเซอร์เนี่ยลงมาจากด้านหลังแบบนี้นะฮะแล้วก็ทะลุเข้าไปในข้อมือเรานะฮะแล้วก็มีการสะท้อนกลับเข้าไปตีค่าเป็นตัวเลขนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าการวัดค่าบนสมาร์ท Watch เนี่ยที่มันเป็นพวกออกซิเจนเนี่ยเท่าที่ผมไปดูคลิปมาแล้วก็ศึกษามานะครับมันจะไม่ได้ตรงเป๊ะเท่ากับพวกเครื่องวัดออกซิเจนที่แบบเสียบนิ้วมือหรือว่าเครื่องทางการแพทย์นะครับคือว่าง่ายๆมันเหมือนเป็นการแค่บอก status คร่าวๆเท่านั้นอะว่าออกซิเจนคุณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นประมาณเท่าไหร่นะฮะไม่ได้แบบเอาไว้อ้างอิงได้เลยนะว่าเอ้ยออกมา 98 มันก็คือ 98 จริงๆ มันจะไม่ขนาดนั้นนะฮะมันจะบอกได้แค่พวกแนวโน้มอะว่าอ๋อโอเคตอนนี้ออกซิเจนเราเยอะนะตอนนี้เฮ้ยต่ำเกินไปละเริ่มกังวลละไปหาหมอดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับไม่ได้เอาไว้ดูจริงจังมากนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยก็มีฟังก์ชันดูสภาพอากาศนะครับโหมดการนอนควบคุมเพลงนะฮะแล้วก็มี message ต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ด้านล่างเป็น setting นะครับสามารถตั้งค่าอะไรได้เยอะเหมือนกันนะฮะซึ่งตัวการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าด้วยราคาขนาดนี้นะครับจากการใช้งานจริงอ่ะมันจะไม่ได้ลื่นไหลแบบ smooth มากนะฮะอย่างอันเนี้ยเวลาผมปัดขึ้นปัดลงนะมันจะมีหน่วงๆอยู่บ้างนิดนึงนะครับแต่แบบมันเป็นนิดนึงที่โอเคนะยอมรับได้นะมันอาจจะไม่ได้เท่านาฬิกาสมาร์ท Watch ราคาแบบ 2-3 หมื่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคานะเอาจริงๆมันจะหน่วงกว่านี้อีกนิดเนี่ยผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่าแบบมันค่อนข้างจะตอบสนองได้ดีเกินคาดกว่าที่คิดมากๆนะฮะในราคาที่จ่ายไปนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตหน่อยก็คือเรื่องของขอบนะฮะคือนาฬิกาเรือนเนี้ยเรือนมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับคือ case size 46 มิลเนี่ยหน้าปัดมันก็ต้องใหญ่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะเราจะเห็นว่ามันมีขอบสีดำเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับคือพื้นที่หน้าปัดจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้เต็มขอบมากนะฮะวัดออกมาพื้นที่หน้าปัดมันจะอยู่แถวราวๆประมาณสัก 33 มิลเท่านั้นนะครับไม่ได้แบบใหญ่เท่ากับตัวเคสนะฮะซึ่งอันนี้แหละก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของนาฬิกาเรือนนี้นะครับที่แบบหน้าปัดมันอาจจะไม่ได้ฟูไม่ได้เต็มมากนะแต่ถ้าเกิดเอาแบบในการใช้งานจริงนะครับไม่ค่อยซีเรียสมากนะเพราะว่าหน้าปัดมันก็ใช้แค่ดูเวลาแล้วก็ดูค่าอะไรไม่กี่อย่างเท่านั้นนะครับไม่ได้ need ความใหญ่ไม่ได้ need ความเต็มหน้าปัดอะไรแบบนั้นนะฮะแต่ก็เชื่อได้เลยว่าจะมีบางคนที่แบบเห็นขอบดำๆมันเยอะๆแบบนี้มันอาจจะดูหงุดหงิดใจอะนะครับยิ่งถ้าเกิดคนใช้หน้าปัดที่แบบมันเป็นโทนสว่างอะซึ่งอันนี้เป็น trick ของผมนะเวลาผมใช้สมาร์ท Watch นะฮะที่มีหน้าปัดเนี่ยขอบเป็นสีดำนะครับผมจะใช้หน้าปัดด้านในเนี่ยเป็นโทนเข้มๆไว้ก่อนเพราะว่า มันจะทำให้ดูเนียนดูแบบหลบสีดูดำมืดคุมโทนไปกับตัวขอบ bezel ได้ดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดใช้หน้าปัดสว่างมากๆเนี่ยมันจะเห็นขอบได้ชัดเกินไปนะครับ โดยที่การเปลี่ยนหน้าปัดเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราจะทำบนนาฬิกาเลยเนี่ยก็ปาดลงมาแบบนี้นะครับ กด setting ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ dial นะฮะ มันก็จะมีให้เลือกคร่าวๆนะ เป็นหน้าปัดตัวเลข informative ต่างๆ นานานะครับ แล้วก็หน้าปัดแบบสไตล์คลาสสิกแบบนี้นะฮะ ซึ่งเอาจริงหน้าปัดบนนี้มันยังไม่ค่อยแบบถูกใจผมเท่าไหร่นะฮะ แต่เราสามารถไปดูในแอปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ในแอปเนี่ยมันจะมีหน้าปัดหลายอันมากๆนะ แล้วก็ดูดีมากๆนะครับ อย่างหน้าปัดอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในหน้าปัดที่ผมชอบมากที่สุดบนเรือนนี้ แล้วก็บนสมาร์ท Watch หลายเรือนเลยนะฮะ เพราะว่า feeling มันจะดูแบบมีความ sunburst น้ำเงินน้ำเงินนะครับ คือแบบมองไกลๆนี่แอบหลอกตานึกว่าเป็นนาฬิกาจริงได้เลยนะฮะ ซึ่ง mood and tone เนี่ยผมว่ามันจะอารมณ์เหมือนกับนาฬิกา IWC อะนะครับ ออกมาดูเท่มากนะ อันนี้ก็เป็นหน้าปัดที่ผมใช้งานเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะฮะ มีให้เลือกเยอะมากนะ ใครชอบแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย ไปเปลี่ยนเล่นกันได้เลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดให้ด้านขวาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแบบรายละเอียด detail เยอะมากๆเลยนะ เพื่อนๆลองไปอ่านดูได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมชื่นชอบเพิ่มเติมมากกว่านี้นะฮะก็คือเรื่องของตัวเคสนั่นเองนะครับ คือนาฬิกา Smart Watch หลายๆเรือนเนี่ยมันจะมีเคสที่แบบเป็นสีดำด้าน หรือไม่ก็เป็นสีที่แบบเป็นวัสดุที่มันไม่ค่อยคุ้นเคยกับนาฬิกาทั่วไปอ่ะ แต่เรือนเนี้ยเคสเขาใช้แบบเป็น zinc alloy นะฮะ ก็คือเป็นสังกะสีผสมนะทำให้สีมันจะออกมาเป็นแนวแบบดำๆคุมโทน ดูมีความ gunmetal นิดนึงนะฮะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมีความแบบเบาพอสมควรนะ ไม่ได้หนักมากอะไรเลยนะฮะ ซึ่งสีตัวเรือนแบบเนี้ยผมว่ามันยังพอเป็นเรือนที่จับเปลี่ยนสายได้สนุกนะครับ ซึ่งสายเดิมที่เขาให้มาเนี่ยมันก็เป็นสายซิลิโคนสีดำแบบนี้นะฮะ จริงๆก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคมากแล้วนะครับ มีความนิ่มมีความนุ่มมากๆนะครับ เวลาจับๆเนี่ยมันก็แบบยืดหยุ่นดีมากนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าสายแบบเนี้ยถ้าเกิดเอาไปลุยจัดๆจริงๆอ่ะเจอสภาวะที่แบบมีแรงดึงมีแรงแบบมากระแทกแรงๆอ่ะอันนี้มันอาจจะมีโอกาสที่ขาดได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดจะเอาไปลุยจริงๆอ่ะแนะนำว่าลองหาสายที่มันแข็งกว่านี้มาเปลี่ยนดีกว่านะฮะ อันนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นสายที่เหมาะกับ daily wear เหมาะกับการไปวิ่งชิลๆเบาๆจ็อกกิ้งอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะฮะ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ผมก็ใส่รูที่ 3 จากสุดท้ายนะครับ ยังเหลืออีก 2 รูนะ ดังนั้นคนข้อมือเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับ คือ Smart Watch เนี่ยเรื่อง case size อ่ะมันไม่ค่อยสัมพันธ์กับข้อมืออยู่ละนะครับ ถ้าเกิดเป็นนาฬิกาทั่วไปนะและไซส์มา 46 มิลเนี่ยผมใส่ไม่ได้เลยนะ คือมันจะดูใหญ่เทอะทะมากนะครับ แต่พอมันเป็น Smart Watch เนี่ยมันก็ดูโอเคอ่ะแบบไม่ได้มีความประหลาดอะไร มันก็ดูใหญ่ดี แล้วก็สามารถใช้งานฟังก์ชันจอได้ดีนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะฮะ เวลาอยู่บนข้อนะ แล้วก็มากับหน้าปัดสีน้ำเงินแนว IWC แบบนี้นะครับ โอ้โห สวยมากนะฮะ คือแบบเป็นหน้าปัดที่ถูกใจผมแบบสุดๆเลยนะฮะ ทีแรกก็ใช้หน้าปัดอื่นอยู่ตั้งนานนะ แล้วก็เลือกไปเลือกมามาเจอหน้าปัดนี้นะครับ ถูกใจแบบอย่างแรงเลยนะฮะ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยเวลาใช้งานนะ มันก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ถ้าเกิดอยู่ไปพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะดับไป แล้วก็ต้องพลิกข้อมือขึ้นมานะครับ มันก็จะติดแบบนี้นะฮะ ความสว่างก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ4ระดับนะ อย่างอันเนี้ยผมใช้ระดับ100เลยนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าสว่างเกินไปก็ปรับลงมานะครับ เป็น 75 50 25 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่ผมชอบตั้ง100ไว้ก่อน มันจะได้ดูแบบชัดๆ สว่างๆดีนะฮะ ส่วนที่เหลือก็ตั้งนู่นตั้งนี่ได้นะครับ เต็มที่เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงเรื่องการใช้งานนะครับ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ คือเรือนนี้ตามสเปคนะเขาบอกว่า standby เนี่ยได้ 30 วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใส่ใช้งานจริงๆเนี่ยใส่ทุกวันนะฮะ ใช้นู่นใช้นี่นิดหน่อยนะครับ มี noti เข้ามานิดนึงเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 15 วัน ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่มันอาจจะสู้นาฬิกาแบบหลัก 5,000 หรือหลักหมื่นนึงไม่ได้นะครับ ก็นะฮะตามราคานะเราก็คงแบบไม่ได้เทียบอยู่แล้วนะครับ แต่ในการใช้งานจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องหมั่นชาร์จบ่อยหน่อยนะครับ ซึ่งในกล่องของเขาเนี่ยเขาก็จะมีแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะฮะ สายชาร์จก็เป็นแบบนี้นะ เป็นระบบ magnet แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะฮะ เวลาจะชาร์จเนี่ยด้านหลังมันก็จะมีตัวที่ให้ snap เข้าไปนะฮะ เราก็ตรงเนี้ย snap แป๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบ USB ชาร์จได้เลยนะครับ ในกล่องไม่ได้มีตัว power adapter มาให้นะครับ ก็ต้องหาแหล่งพลังงานเอาเองนะฮะ ซึ่งเรื่องการชาร์จนี่แหละก็น่าจะเป็นจุดอย่างเดียวเลยที่ผมว่ามันอาจจะยังแบบไม่สุดเท่าไหร่นะครับ คือส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่ามันโอเคหมดเลยนะฮะ ถ้าเกิดเทียบกับราคานะ แต่ทุกๆอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยก็ต้องเอามาชาร์จที่นึงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกนะว่าในการใช้งานจริง การจะต้องมาชาร์จทุกๆอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยมันยังไม่ได้ลำบากมากนะ คือเอาจริงนาฬิกาสมาร์ท Watch บางแบรนด์นะฮะ มันต้องชาร์จทุกวันด้วยนะครับ อันนั้นเนี่ยหลายๆคนแบบพอใช้ไปสักระยะหนึ่งอ่ะพอเริ่มปรับตัวได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะฮะ ผมก็เชื่อว่าเรือนนี้ทุกๆ 7 วันหรือ 14 วันมาชาร์จทีนึงเนี่ยผมว่าธรรมดามากเลย จริงๆมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นด้วยนะฮะ เพราะว่าเราก็คงไม่ได้ใส่ 24 ชั่วโมงตลอดเวลาใช่ไหมครับ ก็อาจจะแบบนานๆชาร์จทีนะฮะ สุดท้ายก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูนะฮะ เพราะว่าเรือนนี้มีเซอร์ไพรส์ในการเปลี่ยนสายมากๆนะครับ เพราะว่าทรงเคสเนี่ยอย่างที่บอกไปนะ มันมาเป็นนาฬิกาแนวแบบค่อนข้างจะ แบบมาตรฐานอะไม่ได้ดูเป็นสมาร์ท Watch จัดมากอะแล้วก็สีมีความเงินๆนะฮะ มีการเล่นแสงอยู่บ้างนะ ไม่ได้แบบเคลือบดำเคลือบด้านมาซะทีเดียวนะครับ โดยที่พอผมใช้หน้าปัดแบบนี้มันก็ดูเป็นนาฬิกาจริงๆมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยมี Quick Release มาให้ด้วยนะครับ ขนาด lug size เนี่ย 22 มิลนะครับ ก็หาสายได้ไม่ยากเลยนะ ซึ่งสายแรกที่ผมอยากจะมาลองนะฮะ ก็คือสายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ จริงๆสายเนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถ match ให้เข้ากับหน้าปัดได้เลยนะฮะ แล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็พยายามจะเชียร์พวกลายที่แบบหน้าปัดมันดูเป็นนาฬิกาจริงๆอ่ะ คือปกติแล้วผมจะไม่ค่อยได้ชอบหน้าปัดที่แบบมันมีความเป็นดิจิตอลมากเท่าไหร่นะครับ นอกจากมันจะมีกิมมิคเก๋ๆ มีแบบพวกหุ่นยนต์ มีอะไรเท่ๆอ่ะ อันนั้นผมถึงจะเลือกใช้นะฮะ แต่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้หน้าปัดลายแบบนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายน้ำเงินนะครับ โอ้โหนะฮะ เท่มากนะ ดูแบบเป็นนาฬิกาแบบจริงๆได้เลยนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้โห นะครับ ใครที่ดูเรือนนี้อยู่นะครับ ลองติดสายพวกอย่างเงี้ย สีน้ำเงินหรือว่าสีอะไรก็ตามที่เราอยากจะเปลี่ยนหน้าปัดเป็นสีนั้นอ่ะ เอาสายไป match ดูด้วยอ่ะ มันก็จะเข้ากันได้ดีมากนะครับ อันนี้คือออกมาแบบดีมากเลยนะ ผมว่าชอบกว่าสายสีดำเดิมอีกนะครับ ก็เข้ากับหน้าปัดเข้ากับ mood and tone ภาพรวมได้ดีสุดๆเลยนะฮะ แต่ว่าอีก option หนึ่งนะ ผมว่าหลายๆคนต้องมีตกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมลองมาทาบดูนะ ผมนี่แบบร้องเฮ้ยเลยนะครับ ว่าแบบเฮ้ยมันไปด้วยกันได้ยังไงนะฮะเซอร์ไพรส์มากๆเลย นั่นก็คือสายหนังวินเทจแบบนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย Smart Watch อ่ะมันไม่ได้เข้ากับสายหนังหรอกนะครับ มันหาโอกาสที่จะเข้ากันได้ยากมากเลยนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่เรือนนี้มันมีหน้าปัดที่ดูแพงๆอ่ะหลายอันมากนะครับ แล้วหน้าปัดบางอันอ่ะสีมันเข้ากับสายหนังน้ำตาลแบบนี้ได้พอดีเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเพื่อนๆพร้อมจะดูหรือยังครับ เตรียมตัวนะฮะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหนะฮะ ผมว่าดูแบบมีความ IWC เบาๆ ดูมีความเป็นนาฬิกาที่มีราคามากๆนะฮะ สายน้ำตาลเข้ากับหน้าปัดน้ำเงินได้แบบสุดยอดมากอะนะฮะ อันนี้แบบดีมากๆเลยอะขึ้นข้อกันสักหน่อยนะครับ สายก็ราคาหลักร้อยนะครับ ยังไม่ได้แพงเกินตัวนาฬิกานะฮะ ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อมาใส่ดูได้นะ ออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ ดูเท่มากนะ หน้าปัดน้ำเงิน sunburst ก็แบบเท่ๆ เข้ากับสายน้ำตาลมากๆเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ตัวผู้ชายเนี่ยชื่อรหัสมัน W12 นะครับ แต่ว่าให้ดูของตัวผู้หญิงกันบ้างนะครับ ตัวผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นรหัส W11 นะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าของผู้หญิงผู้ชายเนี่ยฟังก์ชันต่างกันนิดนึงด้วยนะฮะ อย่างของผู้ชายเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเม็ดมะยมเนี่ย2อันนะครับ ด้านบนขวาเนี่ยเป็นเอาไว้เปิดปิดเครื่องแบบนี้นะครับ เปิดปิดหน้าจอ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันเอาไว้เข้าโหมดออกกำลังกายนะครับ จริงๆเมนูเนี่ยตั้งเป็นภาษาไทยได้หมดเลยนะฮะ แต่ผมเนี่ยพยายามจะลองตั้งเป็นอังกฤษดูนะครับ แล้วก็ตัวภาษาไทยเนี่ยจะใช้ของผู้หญิงเป็นหลักนะฮะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ ซึ่งของผู้หญิงเนี่ยก็สามารถตั้งค่าหน้าปัดได้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างอันเนี้ยก็เป็นหน้าปัดหนึ่งที่ผมว่าเข้ากับของผู้หญิงดีนะ แล้วก็ตัวเคสของผู้หญิงนะครับ ตัวรหัส W11 เนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะต่างกับของผู้ชายนะฮะที่มันจะเป็น zinc alloy นะ ซึ่งเราก็จะเห็นเลยนะว่าพอมันเป็น zinc อ่ะ มันจะมีความเงานะครับ มันก็จะสามารถจับ match กับสายหนังสายต่างๆ ได้แบบดีมากกว่าพวกที่เป็นอลูมิเนียมอ่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Smart Watch มันมาเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ผมจะรู้สึกว่ามันคือ Smart Watch จริงๆอ่ะ มันเป็นอุปกรณ์ดิจิตอล เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใกล้เคียงกับนาฬิกาจริงเท่าไหร่นะครับ อย่างอันเนี้ยก็จะมา way นั้นเลยนะครับ มาเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะฮะ สายก็เป็นซิลิโคนชมพูนะครับ ฮาร์ดแวร์ก็เป็น rose gold นะครับ ดูเท่ดีนะ หน้าปัดเนี่ยจริงๆก็เปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ ถ้าเกิดดูจากในเครื่อง ถ้าเกิดดูจากบนนาฬิกาเนี่ยมันก็จะมีหลาย option ให้เลือกนะฮะ แต่เอาจริงๆนะ บนเนี้ยผมยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ต้องไปดูบนพวกที่แบบมันเป็นมือถืออะคือบนมือถืออะมันจะมีให้เลือกเยอะกว่ากันมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหน้าปัดของรุ่นผู้หญิงนะครับ ก็จะแตกต่างกับรุ่นผู้ชายประมาณนึงด้วยนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะมี option ให้เลือกเยอะมากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายๆอันเลยที่ผมว่าดูเก๋ดีนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมจะพยายามไม่เลือกพวกหน้าปัดสว่างแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นส่วนที่แบบมันเป็นขอบสีดำเนี่ยชัดเกินไปนะฮะ อย่างอันเนี้ยถ้าเกิดผมลองเลือกหน้าปัดที่แบบมันเห็นขอบนะฮะ เราก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีพื้นที่ดำๆเนี่ยรอบๆตัวขอบเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ชัดมากๆนะครับ ก็อาจจะดูแบบไม่ได้ถูกใจใครเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็นไปได้เนี่ยลองเลือกหน้าปัดที่มันมืดๆคุมโทนดูดำๆเนี่ยก็น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็มีเรื่องที่ต้องชมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือ จากที่ผมเคยใช้นาฬิกา Smart Watch ราคาแบบไม่กี่พันมาเนี่ยหลายเรือนมากๆนะฮะ คู่นี้มันน่าจะเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ sync เร็วมากนะฮะคือเร็วมากนะหรือแม้แต่กระทั่งตอนเปิดปิดเครื่องนะครับคือปกตินาฬิกา Smart Watch อ่ะมันจะมีช่วงเวลาบูตอ่ะค่อนข้างจะช้านะฮะอย่างนั้นเนี่ยผมลองกดปิดไปนะฮะ shutdown นะครับ ก็มันก็จะดับไปแบบนี้นะครับเรามันดับแป๊บนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะฮะกดค้างปั๊บ จะไม่ตัดนะครับอันนี้ก็จะปล่อยยาวๆเลย ปุ๊บปล่อยแล้วนะฮะมันก็โลโก้ขึ้นมาปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผมว่าเร็วแบบค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับไม่ต้องมานั่งคอยมัน sync ต้องมานั่งคอยมันโหลด boot up อะไรเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลามัน sync กับมือถืออะสมมุติว่าเวลาเราเปิดแอปบนมือถือขึ้นมาเนี่ยหลายๆแบรนด์นะฮะมันจะใช้เวลาในการ connect นาฬิกากับตัวแอปเนี่ยประมาณนึงเหมือนกันนะครับแต่ตัวเนี้ยมันแบบ3วิ5วิมัน connect แล้วนะครับซึ่งเอาจริงมันก็มีนาฬิกาที่มันเร็วๆแบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงนาฬิกาที่ราคามันแบบพันต้นๆน่ะผมยังไม่ค่อยเจอนะที่มัน sync เร็วขนาดนี้แล้วก็ตอบสนองเรื่องการเชื่อมต่อได้เร็วขนาดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมว่าทำได้ดีเหมือนกันนะฮะเรือนนี้โดยสรุปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ท Watch ที่ราคาแบบจับต้องได้สุดๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยผมว่าโอเคมากๆเทียบกับการที่เราได้จ่ายไปนะฮะส่วนราคาเนี่ยของรุ่นใหญ่นะครับของผู้ชายนะอยู่ที่ 1,390 บาทนะครับส่วนของผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีชมพูสีดำนะครับก็จะอยู่ที่ 1,290 นะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นรุ่น limited สีทองเนี่ยจะเป็น 1,390 บาทนะครับโดยที่เราสามารถซื้อได้จาก IMILAB Thailand นะฮะทาง Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับเขาก็จะมีช่องทางการขายของเขาอยู่นะฮะยังไงก็ลองไปติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับก็ตามไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ